ลำดับต่อไปสิเป็นการอัญเชิญเทพเจ้า ลงคาบลงขายครับผมเชิญเจ้าต่างๆลงคาบลงขาย องค์ประธานก็คือเจ้าคุณคำแดงนี่นะ องค์เจ้าคุณคำแดงใส่สูทข้าวอยู่น้ำหมูครับผม แล้วก็เจ้าต่างๆ ตอนนี้เสียงแคนแดนสวรรค์กำลังดังขึ้นครับผมเจ้าไล่องค์ก็เลยใส่แขนไล่ดวงไป มุมพี่ก็ใส่แขนสองดวง เพราะว่าเพิ่นมานำเสียงแขนครับผมเสียงเอื้อนเสินเทพเจ้านี่มานำเสียงแขน มุมนี้แก่นี้แก่หนึ่ง ยานเสียงแขนบ่ฮอดก็เลยมาเป่าอยู่ห่างที่ คันได้เสียงได้ยินเสียงแขนแล้ว ลอยลอยล่องลอยลอยล่องมารถต่อ โอ้ มาแหงจังมาแหงจังพี่น้องมาแหงจัง ได้ยินเสียงแขนแล้ววัดเจ้าเจ้าหรือก่อเทพเจ้าก็ได้ กินม้าเจ้า ขี่ม้าลงมาดิ เจ้าปู่นาคราชลงก่อนหมู่ เจ้าคุณคำแดงกำลังสิลงพี่น้อง ลงลงแล้วพี่น้องประทับแล้ว เจ้าคุณคำแดงประทับแล้ว
ครับ พวกคุณนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ของผมนะครับ จอดอยู่ข้างล่างหอเรานะครับก็นะครับถ้า ได้ อ่า มี มี ครอบครัวนะครับครอบครัวนะครับขอ ก็ขอนะครับก็ขอนะครับก็ขอนะครับก็เป็นเจ้าที่จอดอยู่ฝั่งขวาซ้ายนะครับ ก็ขอให้ออกนะครับ
องค์ที่สามกำลังสิลงพี่น้อง
ลงรถถ่ายรูปนะครับ สวัสดีครับ
เป็นลักษณะการประดับร่างขององค์ต่างๆ เป็นประเพณีอีสานบ้านเฮาอีสานล้านช้างลาวอีสานล้านช้าง ในพวกในอันที่นับถือศาสนาพี่ฟ้าพี่แท่นนะ เป็นลัทธิศาสนาพี่แต่โบราณพี่น้องก่อนที่ศาสนาพุทธสิเข้ามา วันนี้เจ้าคุณคำแดงก็สิแต่งองค์ทรงเคียงเจ้าต่างๆก็สิทยอยลงครับพี่น้องผู้เสพผู้งานนะโอ้โตโตโต